I was lost or I was
เทียร่าเป็นไงบ้างลูกดีขึ้นไหมตามาทาตาให้แล้วอืมเหมือนจะดีขึ้นเนาะเข้ามาก็เห็นหนูนอนอยู่ข้างๆพี่ลิคุอะเนาะสบายเลยอยู่ห้องเนี้ยหืมลิคุไปโรงเรียนลูกปากตื่น ลืมตัดผมผมยาวมากเลยเดี๋ยวไปตัดผมกันนะคุณยายก็พับผ้าแต่เช้า เนื่องจากว่าเดี๋ยวบีกับคุณตาคุณยายจะไม่อยู่แต่เช้านะคะ ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวเรือไว้ให้ป้าปักกินเลยตอนเช้า
Give me something to love, at least something I
น้องนกอยู่คนเดียวมีแต่คุณแม่นกอยู่นะคะ ตอนกลางคืนก็จะเห็นคุณพ่อนกมาอยู่ด้วยกันสองตัว บ๊ายบายหนูบ๊ายบายมาส่งตรงนี้นะ เดี๋ยวมาม่าต้องไปต่อเลย ก็เดี๋ยวบีกับคุณตาคุณยายจะไปโอซาก้ากันนะคะ ต้องมีธุระไปที่กงสุลที่โอซาก้า ส่วนป้าป่าเฝ้าบ้านนะคะ
วันนี้เราจะเดินทางไปโอซาก้า ไปสถานกงสุลเพื่อต้องมาทำธุระนิดหน่อย ทำธุระนิดหน่อย แล้วก็มีคุณยายคุณตา แล้วก็บี ลักษณะภูมิประเทศของญี่ปุ่นเห็นแล้วว่าสองข้างทางจะเป็นภูเขา เราก็ขับรถไปตามภูเขา ตามถนนที่เต็มไปด้วยภูเขา ซึ่งมันเป็นรู้สึกร่มรื่นนะครับ ไม่เหมือนกับประเทศไทย ในรถก็มีให้วิ่งจำกัดว่าร้อยกิโลเอ้ยร้อยกมร้อยกมต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เห็นไหมมีแต่ภูเขาข้างทางเรามีภูเขา ตอนนี้ยังไม่ถึงอุโมงค์ยังไม่มีครับ เดินทางไปที่จุดพักรถนะครับจุดพักรถเพื่อไปต้องการไปซื้ออาหารไว้นั่งกินบนรถเราไม่มีการจอดนั่งกิน เพราะว่านั่งทาน <laughs> อันนี้ก็ซื้อไก่ไก่อะไรพี่ เออซื้ออาหารเล็กๆน้อยๆกินในรถกันน้ำ เพราะเราต้องเดินทางให้ตรงเวลากับ ที่เรานัดไว้กับสถานกงสุล ที่ ประเทศไทยที่โอซาก้า
มาแวะที่จุดพักรถนะคะ เป็นจุดแบบเล็กๆ ไม่ค่อยมีร้าน ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ให้คุณตาคุณยายซื้ออาหารแล้วก็น้ำไปกิน บนรถค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ ต้องรีบขับไปที่ สถานกงสุลค่ะ ตอน สิบเอ็ดโมง นี้มีเดลี่ยามาซากินะคะ ซึ่งเป็น คอมบินีที่เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่เขามีขายอะไรบ้างคะเนี่ย คุณตาเลือกที่จะไปกินบนรถง่ายๆหน่อยสิ อันนี้มันเยอะ มันกินยาก
ได้อะไรกินยากง่าย
โอ้ยแนวแซนด์วิชดีกว่ามันจะดูกินง่ายกว่า เพราะมันต้องกินบนรถ อืม วันนี้เรากินนมโกโก้อันนี้ก็ได้ค่ะ คุณยายก็กินน้ำชานะคะ อุ๊ย ชอบอันเนี้ย อันนี้เป็น hand cream นะคะ แต่แบบนึกว่าเป็นกาว กล่องกาว น่ารักมากเลยอะ ถ้าเราเห็นน้องตัวเนี้ยมันคือกาวนะคะ แต่เขาเอามาทำเป็นครีมเป็นอะไรอะ นี่ก็ครีมเหมือนกัน แล้วนี่เป็นลิปสติก แต่จริงๆน้องคนเนี้ยคือทุกคนจะรู้กันว่าเป็นน้องกาว
โอซาก้าเป้าหมายของเราแล้วนะครับ อันนี้เมืองโอซาก้าซึ่งเป็นเมือง ใหญ่ รองจากโตเกียวที่คนไทยนิยมมาท่องเที่ยวกันมาก มีฐาน เรียกว่า Universal นะครับ ถ้าโตเกียวก็จะมีดิสนีย์ ดิสนีย์แลนด์โตเกียว
โอ้ลอง ลองนะก็อย่าโอ้โหเวียน
อันนี้เราใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าในการเดินทาง
ลองดู
ทางมาถึงที่ณไอโอซาก้าเรา โดยวิธีการเดินทาง ทางด่วนนะครับ ซึ่งค่าทางด่วนมันประมาณ ห้าพัน เยนหรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทไทย ซึ่งจะสะดวกและไวมาก ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ในการเดินทางครั้งนี้ เฮ้ยไม่ใช่มือมือเรา ความสวยงามความงดงามความเจริญของ โอซาก้า เห็นว่ามีความแตกต่างกับ นาโกย่ามากมายและกรุงเทพ
เขาดึกว่าเจ้าก็ที่มีปัญญาบอก วันนี้หมาจองหนังสือบ่เห็น
สอง
ของได้
<laughs> สองสองข้างทางจะเป็น ไอ้ อะไรอะ อพาร์ตเมนต์ใช่เลย
แมนชั่นตึก
แมนแมนชั่นตึกสูงๆถ้าเป็นประเทศไทยจะเรียกว่าคอนโด อันนี้เขาจะเรียกว่า แมนชั่น ถ้าบ้านเราจะเรียกว่าคอนโดนะครับ ข้างหน้าคือสถานกงสุล ประเทศไทยณเมืองโอซาก้า ที่จุดหมายที่เราต้องการ มาทำธุระในครั้งนี้ ตอนนี้เราก็ต้องไปหาที่จอดรถ ซึ่ง หาที่จอดรถยากมากมาก ข้างๆกับสถานทูตจะมีธนาคารกรุงเทพ อยู่ข้างๆตึกสถานทูตนะครับ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง มาญี่ปุ่นครั้งนี้เพิ่งเห็นธนาคารกรุงเทพแห่งเดียว
โอเคอ่ะได้ที่จอดรถแล้วซึ่งที่จอดรถแคบมากกว่าจะแบบจอดได้ โอ้ย เนี่ยเบื่อเมือง <laughs> ที่จอดรถแคบ นี่คุณยายก็เดินลงมาด้วยนะคะเพราะว่าปีนี้เดินไหวแล้ว อ่ะขึ้นไปชั้นสี่นะทีนี้ก็ถึงเลยค่ะคุณพ่อถ้าคุณพ่อจะไปทอยเล็ตชั้นสี่ชั้นสี่ถึงละ
ทันที
อ่าออกได้จ้า โอเคเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะได้ใบมอบอำนาจให้คุณตาไปขายคอนโดให้ได้เรียบร้อยค่ะคือมาเอาแค่นี้แหละค่ะ ใบมอบอำนาจก็ต้องเอามาให้ทางกงสุลเซ็นนะคะถึงจะใช้ได้ไม่ใช่แบบว่ามอบอำนาจเอาเขียนเราเขียนเองไม่ได้ค่ะแล้วก็แบบเสียค่าให้เขาปั๊มให้ด้วยนะ สองพันห้าร้อย เยนคือทำไมอ่ะเราแบบเขียนใบมอบอำนาจเองไม่ได้หรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้เราอยู่ที่นารานะสังเกตได้ว่าป้ายเนี่ยค่ะป้าย เอ เนออส ป้ายปั๊มน้ำมันปกติจะเป็นสีส้มสีแดงแต่เป็นเมืองนาราก็เลยทำให้เป็นสีน้ำตาลเพื่อให้เข้ากับเมืองนะคะไม่โดดเด่นออกมา อันนี้เป็นโรงเรียนประถมนะคะ ดูมีความเป็นดารามากเลย
นี้เราได้เข้าเมืองนาราซึ่งเป็นเมือง เมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ จะมี สวนกวางและก็สวนนาราแล้วก็มีพระที่ พระพุทธศาสนามหายานสร้างไว้คือ ไดบุสึเป็นพระใหญ่ คนไทยจะเรียกพระใหญ่แต่ญี่ปุ่นจะเรียกว่า ไดบุสึนะครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนี้ภาพนักเรียนเลิกเรียนนะครับดูกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กมาทัศนศึกษา
ไม่รู้ว่าเลิกเรียนเหมือนกัน
ไม่ใช่เลิกเรียน
เลิกเรียนไปแล้ว
มาทัศนศึกษา
อันนี้รู้สึกว่าสถานที่จะเป็นสถานที่เก่าแก่หน่อยแต่เป็นถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองที่จะรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ บ้านเรือนต่างๆไม่ให้สูงขึ้น
เนี่ยเราจะไปหาเอ่อไดบุตสึนะคะไปไหว้ท่าน คุณตาเดินมาคนเดียวนะคุณยายต้องรอในรถเพราะว่าเดินไม่ไหวนะมันค่อนข้างจะไกลนิดนึงจากที่จอดรถ นี่ก็พยายามหาที่จอดรถที่ใกล้สุดแล้วนะคะเนี่ยเลยซื้ออาหารการกินไว้ให้คุณยายกินรอในรถค่ะแต่ว่าอากาศไม่ร้อนนะคะอากาศเย็นก็เลยสบายๆคือแถวบ้านเราไม่ค่อยมีชาวต่างชาติพอมาที่นี่ปุ๊บโอ้โหมีแต่คนต่างชาติเต็มไปหมด แต่วันนี้ถือว่าคนน่าจะน้อยหรือเปล่าคะเนี่ย มาหาน้องกวางนิดนึงนะคะ น้องกวาง ให้คุณตาเดินมาหาน้องกวางนิดนึงนะจับได้เหรอ <laughs> เขาแต่เขาใจดีอยู่ละมั้ง น้องกวางน่ารักเรียบร้อย นี่แถวนี้กวางเยอะอะน้องกวางน้องกวางมีคนให้อาหารใช่ไหมหนูเลยอยู่แถวนี้กันน่ะหืม หืม แต่วันนี้เราไม่ได้ซื้อนะคะเพราะเด็กๆไม่ได้มาไม่งั้นจะซื้อขนมเซมเบ้ให้น้องกวางเราต้องคอยระวังน้องอุนจิกวางด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็อุนจิไปทั่วค่ะ และแบบคือมีเด็กมาทัศนศึกษาทุกวันจริงๆนะคะเนี่ยเยอะตลอด แต่มันก็จะมีความเหม็นกลิ่นนะคะเนี่ย นึกว่าคนจะไม่เยอะนะคะก็เยอะเหมือนเดิมก็คือต้องบอกว่าที่เนี่ยบีไม่ได้มามา ยี่สิบสาม ปีค่ะคือพูดง่ายๆเคยมาเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยจนวันนี้นะคะก็เลยบอกเอาคุณตางั้นเดี๋ยวคุณตาเขาเคยบอกว่าอยากไปไหว้พระใหญ่ก็เลยอ่ะงั้นไปกันวันนี้ ในที่สุดคุณตาก็เดินมาถึงนะคะเราจะได้เห็นข้างในสักที ค่าเข้าคือผู้ใหญ่แปดร้อยเยนนะคะ ก็ยังคงดูยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะคะเนี่ย
Give me a reason, give me a change, give me something to love, at least something I can make sense of. Give me freedom, give
มาแวะที่จุดพักรถกันก่อนนะคะ เหน็ดเหนื่อย ซื้อพวกขนมไปฝากเด็กๆด้วยพอดีค่ะ อันนี้เป็นป๊อกกี้ที่ไม่ได้มีขายทั่วไปนะคะ มีเฉพาะตรงแบบที่เที่ยว
แข็งแต่แบบนั้นนะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้คือขายเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยว อันนี้ฝากเด็กนะ อุ้ยขนมอันนี้น่ารัก อุ้ยทำไมดูน่ารักจังเลย แต่เดี๋ยวก่อน สามชิ้น ห้าร้อยแปดสิบสามเยนค่ะ ทำไมแพงจัง คือวันนี้เราไม่ได้แวะกินข้าวอะไรที่ไหนเลยนะคะ ก็ซื้อกินบนรถอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันเดินทางไกล น้ำนี้นะคะ เขาจะเป็นน้ำสไตล์เหมือนยาคูอะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ และนี่ป้าป่าก็เปลี่ยนรั้วเรียบร้อยนะคะ เด็กกระโดดไม่ได้แล้วค่ะ อย่างสูง
จะรอดไหมน่ะ
อย่างสูงเลย เข้ายังไง อ๋อ นี่รั้วยังไม่เสร็จนะคะ ป้าป่าก็เลยเอาที่ ตั้งไปวางไว้ก่อนไม่ให้ล้ม แต่ต้องแบบจับน็อตก่อนนะคะ คืออะไรคะ หนูทำมาเหรอคะที่โรงเรียน คือเล่นอันนี้เหรอ อ๋อ น่ารักดี
เลยมาให้ฟัง
ママ、
ในใน
これどうすれば
อ๋ออ่ะ
บอกว่าคุณยายก็มีบุญให้กิน
น้ำยาปูอร่อยมากเลยวันนี้ วันนี้ทานวันนี้กันหมดทุกคนเลยโมะบอก
ยายก็ได้กิน
โมะบอกอร่อยคุณยายก็บอกอร่อยมากขอบคุณคุณเอมากนะครับ
โดนกันล่ะ ไอ้ใจแก่ก่อนกันแล้วเอา
หนูทำอะไรลูก
デート。
ไดเอทเหรอ ไดเอทกันสองคนเลยเหรอลูก แล้วคนผอมๆสองคนมาไดเอททำไมเนี่ย โอ้โห
อาบน้ำอาบน้ำแล้วมันจะเมื่อยตายเลย
ให้ยืมเงินผม
深呼吸。
ธนาคารเดี๋ยวโอนให้เงินเดือน
いち、に、さん、し、ご、ろく、なな、はち、きゅう、
ก็คืนไปแล้วเจ็ดหมื่นตอนนั้น
入れててじゅっかい。
ก็คืนไปแล้วเจ็ดหมื่น
ないよ。俺もうないよ。
มีมี
To
อุ้ยน่ารักค่ะน่ารัก <laughs> นี่คุณน่ารักเลย
ขอบคุณค่ะ กึกับกึวีเอส
ลองสะพายสิคะใส่ได้ไหม อ่าน่ารักค่ะเข้ากับเสื้อตัวนี้เลยอ่าเข้ากับเสื้อเลยน่ารักก็ขอบคุณคุณ วี เอส เอ็น มากเลยนะคะถักกระเป๋าน่ารักน่ารักมาให้เยอะเลยค่ะสวยมาก แล้วก็ได้เวลามาทำงานนะคะ เพราะว่าวันนี้ออกไปข้างนอกแต่เช้าตรู่เลยค่ะ ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะ ก็คงต้องเคลียร์จนถึงกลางคืนไปเลยค่ะ นอนดึกหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำ YouTube ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
To love, at least something I can make sense of. Give me freedom, give me faith to ease my heavy heart. Just some energy to feed up and then get rid of.